สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูวิไลนะคะ อ่าวันนี้คุณครูจะมีกิจกรรมสนุกสนุกมาให้เด็กๆนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เราเรียนในเรื่องสิ่งของของเล่นของใช้นะคะ วันนี้คุณครูจะคุยเรื่องของเล่นของเล่นที่เราได้เด็กๆได้ทราบแล้วนะคะว่าของเล่นมีทั้งหมด ห้า ประเภทนะคะ ก็คือ หนึ่ง นำมาจาก ของเล่นที่ทำมาจากผ้า เช่นตุ๊กตา สอง ของเล่นที่ทำมาจากพลาสติก บล็อกตัวต่อ ลูกฟุตบอล อะไรอีกคะ อุปกรณ์กระบะทราย สาม ประเภทที่สามนั้นก็คือของเล่นที่ทำมาจาก ไม้ นั่นก็คืออาจจะเป็นไม้โยก ไม้บล็อก อ่า นี่ก็คืออุปกรณ์ที่ทำมาจากไม้ สี่ อุปกรณ์ที่ทำมาจาก ธรรมชาติ นั้นก็คือปืนก้านกล้วย ม้าก้านกล้วย กะลามะพร้าว เดินกะลานั่นเอง อ่ะ สุดท้ายประเภทที่ห้านั้นก็คือทำมาจากโลหะ หุ่นยนต์ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่คงทนและแข็งแรง เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้คุณครูจะมาคุยเรื่องอุปกรณ์ของเล่นที่ทำมาจากธรรมชาตินั่นเอง ของเล่นที่ทำมาจากธรรมชาติเป็นของเล่นที่ มีอยู่ในท้องถิ่นของเรา เช่นธรรมชาตินั้นก็คือเช่นต้นกล้วย อ่า นำมาจากก้านกล้วย ก้านกล้วยนี่ก็คืออะไรคะเด็กๆ ก้านกล้วยที่ติดกับใบ เอาใบออกแล้วก็ กรีดออกนำมามาใช้ทำเป็นปืนของเล่น อ่ะ ทำเป็นม้าก้านกล้วยนะคะ นี่ก็คือทำมาจากก้านกล้วยนั่นเอง ของเล่นต่อไปเป็นของเล่นที่จากทำมาจากกะลามะพร้าว กะลามะพร้าวนี่ได้มาจากลูกมะพร้าวหรือจากต้นมะพร้าวนั่นเองนะคะ เด็กๆ อ่ะ หลังจากเด็กๆได้เรียนรู้ของเล่นที่ทำมาจากธรรมชาติแล้ว เด็กๆอย่าลืมนะคะ อ่ะ ทำแบบฝึกท้ายคลิปด้วย วันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กเพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ